ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนตั้งเป้า1 ปีกับการพัฒนาดินให้ดูดีและอุดมมากกว่าเดิมนะ <laughs> จะบอกให้
ดินคู่กับน้ำ
น้ำ
ดินอุ่นร้อนและเย็นก็เป็นเพื่อนฉัน
ดินดี
น้ำดี
น้ำดี
ดร.ทวีศักดิ์ธนเดโชพลผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะว่าที่อธิบดีกรมพัฒนาที่ดินเปิดเผยถึงแนวทางที่จะเข้าไปบริหารจัดการทรัพยากรดินของไทยในเร็ววันนี้
ท่านมีความในใจอะไร
ความในใจคงไม่มีมีแต่ความตั้งใจนะครับ ความตั้งใจทำงานให้สุดกำลัง Land Development Department 1 ปรับปรุงบำรุงดิน ซอย วิจัยศึกษาพัฒนาที่ขาการอนุรักษ์ดินและน้ำ Land Development
ทั้งหลายทั้งปวงเพื่อร่วมสืบสานต่อยอดจากในหลวงรัชกาลที่ 9 และในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่ทรงวางแนวทางไว้ให้
ทำอย่างไรที่เอาข้อมูลทางฝั่งซ้ายมือมาอนุรักษ์ดินและน้ำให้ได้ก่อเกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนทุกพื้นที่ทุกภูมิภาคที่มีสำนักงานพัฒนาที่ดิน เขตอยู่
ว่าที่อธิบดีกรมพัฒนาที่ดินท่านนี้มาจากกรมน้ำเพราะฉะนั้นจึงวางแผนไว้ว่าดินต้องอยู่คู่กับน้ำจึงสมบูรณ์
เขต 12 เขตปัญหาแต่ละพื้นที่แตกต่างกันไปภาคเหนือการชะล้างของตะกอนดินแลนสไลด์ดินโคลนถล่มภาคกลางดินเปรี้ยวดินเค็มภาคใต้ดินเปรี้ยวภาคอีสานดินทรายแต่ละพื้นที่แตกต่างกันให้นักวิจัยแต่ละสำนักกองเนี่ยไปดู Land Development อนุรักษ์ดินและน้ำ
อยู่กันมาทั่วนาตาปี
ชั่วนาตาปี
สรุปให้ดีๆดังนี้ว่าดินจะดีขึ้นกว่าเดิมได้ถ้าเราทุกคนร่วมมือร่วมใจกันพัฒนาดินครับ
ดินสร้าง
โล
โลก
ก
เกษตรจะดีน้องพี่ทราบไหม ดินเป็นปัจจัยที่เราต้องรู้กันนะ ดินเค็มดินเปรี้ยวแร่ธาตุมีน้อยบางตาสร้างดินให้เต็มคุณค่าเกษตรพัฒนาเพราะดินเราดี โอ้โอ้โอ้ ข่าวดีๆกับพี่คำรณถ้าทุกคนรักดินทุกคนต้องปรุงดินให้อุดมสมบูรณ์เด้อ <laughs> สิบอกให้
สร้างดินให้เต็มคุณค่าเกษตรพัฒนาเพราะดินเราดี โอ้โอ้